ปัญหาคนชราแนวทางแก้ไขปัญหาคือการประกันสังคม นะคะ ผู้สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ในยุคปัจจุบันจะมีอายุยืนขึ้น และส่วนใหญ่ยังมีสุขภาพที่จะทำงานบางอย่างต่อไปได้ โดยเฉพาะคนที่มีฐานะดีและมีการศึกษาดี มีสัดส่วนที่จะมีสุขภาพดี และอายุยืนมากกว่า อาจจะต้องต่อและทำงานไปได้อีก 10-20 ปีนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในไทยและทั่วโลก ใน 4 ปีข้างหน้า ไทยจะมีคนสูงวัยราว 13 ล้านคน 20% และอีก 10 ปีถัดไปจะมีเพิ่มขึ้น 28% สูงเป็นอันดับ 2 ในเอเชีย ระบบเศรษฐกิจสังคมและความคิดแบบเก่าที่กำหนดให้คนเกษียณออกจากงานตอนอายุ 60-65 ปี มองว่าประเทศที่มีคนสูงอายุเป็นสัดส่วนสูง เมื่อเปรียบเทียบคนวัยทำงาน จะเป็นการสร้างภาระให้กับระบบเศรษฐกิจสังคม ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศจะโตได้ช้าลง รัฐบาลเก็บภาษีได้น้อยลดลง ขณะที่สังคมต้องรับภาระดูแลผู้สูงอายุที่ไม่ได้ทำงาน และมีโอกาสเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น ประเทศที่มีระบบประกันสังคมในเกณฑ์ดี เช่น ในยุโรป อเมริกา ซึ่งมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุมาก เริ่มวิตกว่ากองทุนเบี้ยบำนาญและประกันสังคมอาจมีเงินไม่ค่อยพอจ่าย รวมทั้งรัฐบาลจะมีภาระงบประมาณด้านการรักษาพยาบาลและสวัสดิการผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ประเทศไทย ที่มีแต่การจ่ายบำนาญแบบสวัสดิการให้ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็นคนส่วนน้อย และมีระบบประกันสังคมให้กับพนักงาน คนทำงานกินเงินเดือนในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างต่ำกว่าราชการและต่ำกว่าประเทศอื่น ก็กำลังเผชิญกับปัญหานี้เช่นกัน รวมทั้งยังมีปัญหาอีกว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวนา ชาวไร่ คนงาน และผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม รัฐบาลจะมีส่วนช่วยดูแลอย่างไร แค่การที่รัฐบาลจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ 500-700 บาท ซึ่งน้อยมาก รัฐบาลก็เริ่มบ่นว่าใช้งบประมาณมากแล้ว แนวทางแก้ไขปัญหานี้ คือจะต้องเปลี่ยนกรอบวิธีคิดใหม่และปฏิรูป เนื่องจากระบบการทำงานแบบใหม่นั้นคือ จะต้องเลิกคิดว่าผู้สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป พ้นจากวัยแรงงานแล้ว เพราะสภาพเป็นจริงคือ พวกเขาส่วนใหญ่ยังมีสุขภาพ ความรู้ ความสามารถที่ทำงานบางอย่างต่อไปได้ ถ้ามีการจัดสภาพการจ้างงานให้เหมาะสม นั่นคือต้องปฏิรูประบบการทำงาน ทั้งเรื่องการจ้างงานและทำงานด้วยตนเอง ที่ให้ผู้สูงอายุทำงานบางอย่างได้ ทำให้ผู้สูงอายุพึ่งตนเองได้เพิ่มขึ้น มีความสุขและสุขภาพดีขึ้น คนที่เกษียณแล้วไม่ทำงานหรือไม่มีกิจกรรมทำ มักมีโอกาสเครียด สมองฝ่อ ขี้หลง ขี้ลืม และปัญหาสุขภาพอื่นๆ รัฐบาลจะได้รับภาระลดลง และมีคนทำงานช่วยให้เศรษฐกิจคงเติบโตต่อไปได้ อย่างแรก คือการเพิ่มอายุเกษียณจาก 60 ปี เป็น 65 ปี หรือให้ต่ออายุเป็น 65 ปีถึง 70 ปี แล้วแต่ความเหมาะสมของบุคคลและลักษณะ เช่น งานประเภทใช้ความรู้และทักษะวิชาชีพ โดยคนที่มีความรู้ ความชำนาญเฉพาะทาง คนสูงอายุที่คงมีสุขภาพดีจะทำได้อยู่แล้ว ส่วนงานประเภทกึ่งฝีมือ ไม่ต้องใช้ฝีมือมาก ก็อาจปรับเปลี่ยนให้คนสูงอายุทำได้ เช่น ในเกาหลีใต้มีการส่งเสริมให้คนสูงอายุแพ็คของส่งของ ซึ่งไม่หนักเกินไป ในบางประเภท คนสูงอายุไปขับรถรับส่งคนให้บริษัทอูเบอร์ ถ้าจะเพิ่มอายุเกษียณในระบบราชการและรัฐวิสาหกิจ จาก 60 ปี เป็น 65 ปี ไม่จำเป็นต้องให้คนสูงอายุครบ 60 ปีดำรงตำแหน่งบริหาร หรือทำงานแบบเดิม เพราะอาจมีปัญหาทำให้ระบบราชการที่มีผู้บริหารเป็นคนอาวุโส ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลือดใหม่เข้ามาเป็นผู้บริหาร ควรจัดระบบการทำงานให้ยืดหยุ่น ให้คนอายุ 60 ปีแล้วมีสมัครอยู่ในต่อไป ทำงานแบบอื่นที่เหมาะสม หรือแม้แต่จ้างทำงานบางเวลา โดยคิดอัตราค่าตอบแทนอีกแบบหนึ่ง ในระบบธุรกิจเอกชนก็น่าจะทำให้ได้แบบเดียวกัน แนวความคิดอคติแบบเก่าว่าคนสูงอายุจะทำงานได้ช้ากว่า มีประสิทธิภาพน้อยกว่า ไม่ใช่ความจริงเสมอไป งานที่ใช้แรงงานอาจจะจริง แต่งานที่ใช้ความรู้ไม่จริง การทดลองของธนาคารแห่งหนึ่งในเยอรมนีที่ทำให้คนสูงอายุทำงานร่วมกับคนวัยต่างๆ พบว่าคนสูงอายุที่มีประสบการณ์การทำงานจะทำผิดพลาดน้อยกว่า และเป็นการส่งเสริมให้ทีมงานโดยส่วนรวมทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม จะแก้ไขปัญหาผู้สูงอายุ ควรจะคำนึงถึงปัญหาของทั้งระบบเศรษฐกิจ แนวโน้มคือจะมีปัญหาคนหนุ่มสาวว่างงานมากขึ้น เพราะระบบเศรษฐกิจทุนนิยมพัฒนาอย่างไม่สมดุล เช่น ใช้เครื่องจักร หุ่นยนต์ คอมพิวเตอร์ ทำงานแทนคนอื่นมากขึ้น คนหนุ่มสาวเรียนสูงขึ้นแต่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ปัญหาการว่างงานของคนหนุ่มสาวทำให้เกิดอคติว่าถ้าไปเพิ่มอายุเกษียณหรือไปจ้างคนสูงอายุจะยิ่งไม่มีงานให้คนหนุ่มสาว เรื่องนี้ต้องปฏิรูประบบเศรษฐกิจทั้งหมดให้ทั้งคนหนุ่มสาว คนกลางคน และคนสูงวัยได้ทำงานและผลตอบแทนที่เหมาะสม มีการใช้ทรัพยากรและแรงงานอย่างยุติธรรมและสร้างสรรค์ เรื่องการพัฒนาทางเทคโนโลยี มีหุ่นยนต์มาช่วยมนุษย์ทำงานเพิ่มขึ้น ในหลักการแล้วควรจะช่วยให้มนุษย์สบายขึ้น ทำงานแบบเสี่ยงภัยหรือซ้ำซากลดลง มนุษย์ควรได้ลดเวลาทำงานลง แต่ต้องปฏิรูประบบเศรษฐกิจสังคมให้เป็นธรรม ดูแลคนส่วนใหญ่มีงานทำและได้ผลตอบแทนที่เลี้ยงชีพได้ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การปล่อยให้เทคโนโลยีมาแย่งงาน โดยนายทุนได้กำไรฝ่ายเดียว ประเด็นอยู่ที่การจัดระบบเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน ให้คนมีงานและผลตอบแทนที่เหมาะสมเป็นธรรม เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพราะถ้าหุ่นยนต์มาแย่งงานคนมาก คนไม่มีรายได้ไปซื้อสินค้าบริการ นายทุนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยก็จะขายสินค้าได้ลดลง และเศรษฐกิจจะมีปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัว ถดถอย พัฒนาต่อไปไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องระยะยาวอย่างฉลาดว่าเราต้องจัดระบบเศรษฐกิจแบบผสมค่อนไปทางสังคมนิยมประชาธิปไตยแนวระบบนิเวศ จึงจะสามารถแก้ปัญหาหุ่นยนต์ทำให้คนว่างงานได้ค่ะ